ผงชูรสหรือที่เรียกว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตเป็นสารปรุงรสที่ใช้เพิ่มรสชาติอาหารโดยเฉพาะรสอูมามิ รสกลมกล่อม ผงชูรสประกอบด้วยเกลือโซเดียมและกรดกลูตามิกซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่พบตามธรรมชาติในอาหารหลายชนิดเช่นเนื้อสัตว์ผักและผลิตภัณฑ์นมข้อดีของผงชูรสหนึ่ง ช่วยเพิ่มรสชาติอาหารทำให้อาหารมีรสอูมามิหรือรสกลมกล่อมมากขึ้น สอง ช่วยลดปริมาณเกลือที่ใช้ในการปรุงอาหารเพราะผงชูรสสามารถทำให้อาหารมีรสชาติเค็มน้อยลงข้อเสียของผงชูรสหนึ่งมีรายงานบางส่วนที่ระบุว่าการบริโภคผงชูรสในปริมาณมากอาจทำให้เกิด อาการไม่สบายเช่นปวดหัว ชา และหายใจไม่สะดวกหรือที่เรียกว่า Chinese Restaurant Syndrome สอง การบริโภคในปริมาณมากและต่อเนื่องอาจไม่ดีต่อสุขภาพในระยะยาวแม้จะมีความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของผงชูรสต่อสุขภาพแต่ผงชูรสถูกพิจารณาว่าปลอดภัยในการบริโภคตามปริมาณที่ใช้ในอาหารทั่วไปโดยองค์กรด้านอาหารและยาหลายแห่งทั่วโลกเช่นองค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ และสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกา เอฟ ดี เอ